ทุกคนวันนี้ผมตื่นเต้นสุดๆเลย เพราะผมมีแผนจะแกล้งเพื่อนรักของผมเพลที่ออนไลน์อยู่ ตรงนั้นที่บ้านของเขา นั่นแหละนั่นแหละ โอเคโอเคโอเคดูดูดูตรงนั้นผมมีบัตรเชิญไปเล่น Squid Game และเมื่อไม่นานมานี้ ผมชักไม่แน่ใจนักเมื่อ สองสาม วันก่อนนะนะครับ Squid Game ซีซั่นล่าสุดเพิ่งออกมา และผมอยากชวนเพื่อนของผมเพลแต่จะแกล้งเขาหลายๆแบบ ดังนั้นผมต้องส่งบัตรเชิญโดยที่เขาไม่ทันสังเกตโอเคผมจะไปทางนี้ หน้าบ้านเพลเขาอยู่ตรงนั้น ตรงนั้นเขากำลังเอ่อเขากำลังน่าจะเขาน่าจะกำลังอบเค้กอยู่นะครับถ้างั้นเราจะไปแบบเงียบๆเลยแล้วกันนะครับทุกคนเอาละ
เฮ้ยทุกคนวันนี้เรากำลังทำสูตรที่เจอในออนไลน์เพื่ออบเค้กพม้าตัวหนึ่งของผมมันกำลังมีวันเกิดวันนี้นะอย่างที่คุณเห็นเรามีฟาร์มที่อุดมสมบูรณ์เราไม่ใช้ข้าวสาลีเยอะแยะแต่ก็มีสัตว์ด้วย
เอาละโว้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 เขายังมองไม่เห็นผมตอนนี้ตอนนี้เอ่อตอนนี้เขาไม่เห็นผมตอนนี้เขามองไม่เห็นผมเอาละผมจะวางอันนี้ไปตรงนี้การ์ดเชิญแล้วผมก็จะไปแล้วจะไปแล้วเร็วเข้าเขาอยู่ตรงนั้นเลยเอาละกลับบ้านเอาละมาดูกันไม่มีอะไรอะไรอ่ะไหนดูซิ อะไรอ่ะ นี่อะไรอ่ะฮัลโหล
สวัสดี เรามาเล่น Squid Game กันเถอะ แต่ครั้งนี้มันจะต่างออกไป
เอ่อ นายหมายความว่ายังไงคุณจะมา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 ดูกันเอาละหยุดหยุดฉันไม่ต้องการจะเล่น Squid Game เอ่อผมอยากจะเอ่อผมอยากจะแกล้งเพื่อนของผมเพลด้วย Squid Game คุณเข้าใจไหมคุณช่วยผมหน่อยจะได้ไหมล่ะ
ผมจะให้ทุกอย่างที่คุณต้องการ
เอาล่ะคุณช่วยให้ชุดผมหน่อยได้ไหมผมอยากทำแบบนี้มาตลอดเลยคุณช่วยให้ชุด Squid Game กับผมหน่อยจะได้ไหมล่ะครับคุณรู้ไหมเอ่อชุดวอร์มสีเขียวๆอ่ะ
เอาละนี่ไง
โอ้ไม่อยากเชื่อเลยนี่อะไรเสื้อฮูด ARSEL กางเกงและรองเท้าผ้าใบ <gasps> มันเขียนว่า ARSEL ด้านหลังเป็นหมายเลขสิบไม่อยากจะเชื่อเลยไม่อยากจะเชื่อโอ้ เอาล่ะตอนนี้ผมเป็นผู้เล่น Squid Game แล้วเอาล่ะการ์ดการ์ดคุณจะพาไปที่บ้านเพลไหมแล้วก็ไม่ต้องพูดอะไรให้ชุดแบบเดียวกันแบบเป๊ะๆกับเขาแต่มีชื่อเพลอยู่ด้วยแต่จำไว้นะคุณอยู่ข้างผมโอเคนี่คือการแกล้งเขา
ผมจะไปเดี๋ยวนี้
เอาล่ะทุกคนนี่มันยอดมากเลยเพราะผมสามารถสร้างหรือว่าจำลอง Squid Game ได้แบบหลายรูปแบบเลยงั้นผมจะเรียกตุ๊กตาออกมาได้จริงๆอย่างนั้นเหรอ
โอเคระหว่างที่นมกำลังอุ่นเพื่อที่ผมจะได้เพิ่มสูตรเค้กฉันคิดว่าฉันควรจะออกไปหา รอประเดี๋ยวแล้วก็ไปรับลมเอ้ยนี่อะไรฮัลโหลคุณชาวบ้านแปลกๆนี่มัน คืออะไรอะบัตรเชิญ Squid Game อะไรนะนี่มันอะไรกันเนี่ยผมสงสัยว่า ARSEL อยู่บ้านหรือเปล่านะตอนนี้ฉันคิดดูแล้วบางทีเขาอาจจะรู้บางอย่างเกี่ยวกับเรื่องนี้นะแต่ฉันไม่รู้ว่าอยู่บ้านหรือเปล่าฉันคือฉันจำไม่ค่อยได้อะไม่ได้มาแถวนี้สักพักหนึ่งแล้วมาดูกันบางทีถ้าเปิดอันนี้ออกฉันอาจจะมองเข้าไปในหน้าต่างได้ถึงแม้ว่ามันจะดูค่อนข้างโอ้เอ้ยการ์ดคุณคือใครอะการ์ดรักษาความปลอดภัยคุณปกป้องหมู่บ้านหรือว่าอะไร
สวัสดีผู้เล่นศูนย์เจ็ดนี่คือชุดของคุณ
สวัสดีเออทำไมล่ะคุณหมายความว่าไงผู้เล่นศูนย์เจ็ดคุณไปเอามาจากไหนผมคือโพนี่อะไรอะฮะ
นี่คือชุดของคุณ
ชุดล่ะนี่สำหรับอะไรอะมันเกี่ยวข้องกับการเชิญนี้หรือเปล่าฮะ
ใช่ยินดีต้อนรับสู่เกม
เกมเหรอเกมอะไรอะคุณคุณกำลังพูดถึงเรื่องอะไรนายจะไปไหนเนี่ย
ตามผมมา
เอาล่ะทุกคนนี่มันโคตรจะง่ายเลยโอ้ พออยู่ตรงนั้นพออยู่ตรงนั้นพออยู่ตรงนั้นเอาล่ะทุกคนผมคิดว่าเอ่อผมจะบอกการ์ดให้เริ่ม A E I O U แต่ให้มันใช้ได้ผลกับโพเท่านั้นนะเข้าใจมาเอ่อฮัลโหลการ์ดเฮ้ยเฮ้ยโพ
ว่าไง ARSEL ทำไมนายถึงใส่ชุดเดียวกับฉันและเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เอ่อก็นะดูเหมือนว่าเรากำลังจะเล่น Squid Game ใช่ไหมนายรู้ไหมว่าซีซั่นใหม่ของ Squid Game เพิ่งโผล่มาอะไรประมาณนั้นอ่ะเอาตามทฤษฎีแล้วเราจะเล่นเกมด้วยกันเอ่อนายดูนายดูไม่ตื่นเต้นเลยนะเนี่ยทำไมกันอ่ะ
เอ๊ะไม่ทำไมฉันถึงต้องตื่นเต้นด้วย ARSEL คนคนตายที่นั้นนะ ARSEL
แต่ช่างเหอะเราเป็นมืออาชีพการ์ดมานี่แป๊บหนึ่งสิมานี่แป๊บหนึ่งอ๋อพอฉันจะคุยกับเขานะแป๊บเดียวคุณลงไปข้างล่างเก็บของฉันแล้วไปหาอาหารให้ฉันหน่อยจะได้ไหมล่ะ
โอ้โอเค ARSEL เอาละฉันจะไปหาอาหารข้างล่างนี้ก่อน
เอาล่ะการ์ดผมอยากจำลองเกม A E I O U แต่ทำให้มันใช้ไม่ได้ผลกับผมนะโอเคและถ้ามันใช้ได้ผลกับโพนายก็ยิงเขาแล้วก็แล้วก็เออแล้วก็เออเขากลับไปเริ่มต้นใหม่โอเคแต่อย่าเอออย่าให้เขาตายเด็ดขาดเลยนะ
ได้ครับ
ARSEL คือฉันไม่เจออาหารข้างล่างนี้เลย
เออเออฉันคิดว่าการ์ดอยากจะบอกอะไรบางอย่างกับเรา
โอ้โอเคสวัสดีครับคุณกาดมีอะไรครับบอกผมมาได้เลย
คุณพร้อมสำหรับเกมแรกหรือยัง
เอาให้ตายเกมแรกงั้นเหรอ
เกมแรกเลยเริ่มแล้วเลยเราเริ่มเดี๋ยวนี้เลย
เออโอ้โอ้ฉันตื่นเต้นจัง
ถ้าอย่างนั้นก็ไปกัน
ฉันไม่ตื่นเต้นแต่โอเคเอาละโอเคฉันจะตามเขาไป
โพโพเราเป็นทีมกันนะโอเคเราเป็นทีม
ใช่โอเคเราเป็นทีมแต่ทำไมมันถึงเกิดขึ้นกระทันหันแบบนี้ ARSEL
ฉันไม่รู้เลยฉันไม่รู้เลยแต่ว่าฉันรู้สึกตื่นเต้นแบบสุดๆเลยเพราะฉันรักซีรีส์ Squid Game มากเลย
ใช่มันดีจริงๆนะแต่ฉันกลัวจริงๆเลยฉันไม่อยากตาย ARSEL พูดจริงๆนะฉันไม่อยากตาย
ก็นะถ้าเราช่วยกันเราก็จะชนะเอาล่ะไปกันเลยการ์ดครับพร้อมแล้วพอเร็วเข้ามาดูสิการ์ดอยู่ตรงนี้เพราะนี่อะไร
โอเค นี่อะไรมันดูเหมือนไม่ฉันจะไม่รู้สิเหมือนน้ำหรืออะไรบางอย่างมันคืออะไรโอ้ไม่โอ้ไม่มันแข็งอะ
เออ มีระฆังอยู่ด้านหลังฉันไม่เข้าใจเลยนะเนี่ย เฮ้ย การ์ดไปไหนแล้ว
เขาอยู่ไหนเขาหายไปแล้วอะ
ไม่สมเหตุสมผลเลยเขาอยู่ไหนเนี่ย
ฉันไม่รู้เลยฉันไม่เห็นเขานายไม่เห็นเขาหรอก ARSEL
เอาให้ตาย พอ
นั่นคือไอเด็กผู้หญิง A E I O U ARSEL ดูเหมือนว่าเรากำลังจะเริ่มเกมจริงๆแล้วเนี่ย
ถูกต้องเลยเอ่อเอ่อเอ่อ ทุกคนถ้ากาดไม่อยู่ผมแกล้งโพไม่ได้งั้นผมต้องเล่นจริงๆแล้วล่ะตอนเนี้ย
ไหนว่าไงนะ ARSEL ฉันได้ยินเหมือนนายได้ชื่อฉันฉันไม่ได้ตั้งใจฟังเลยนะ
ไม่มีไม่มีเอ่อนี่โอ้โอ้นี่ขนมปัง
โอเคขอบใจนะ ARSEL เอาล่ะงั้นเราจะเล่นยังไงเออเป็นทีมใช่ไหมแบบว่าฉันช่วยนายนะช่วยฉันอะไรเงี้ยใช่หรือเปล่าฮะ
เอ่อใช่ฉันก็ว่างั้นนี่คือเอ่อฉันแค่จะถอยออกมาหน่อยพอเริ่มแล้วเราก็วิ่งไปที่เอ่อที่นายกำลังเดินนายเข้าไปแล้วออกไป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 สิ
โอเคโอเคโอเคฉันออกแล้วฉันออกแล้วใจเย็น
โพเจ้าโกโกวากำลังจ้องเราอยู่ใช่ไหมเนี่ยไฟเขียวเหรอ
โอเคเราวิ่งได้วิ่ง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  ARSEL วิ่งไปไปไป
เอาละ วิ่งเลยวิ่ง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 อืม
ไฟแดงอย่าขยับอย่าขยับ
โอเคไหมโอเคอยู่นิ่งๆไฟเขียว
ไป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 วิ่ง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  ARSEL วิ่งเลยโอเควงอย่าขยับ
เฮ้ยทุกคนผมคิดว่าผมจะคิดจะผลักโพผมจะผลักเขาเอาโอเคไหมโพเอาไฟเขียวนั่นไงไฟเขียวนั่นไงนั่นไฟแดงเอาเลยมา
ไฟเขียวโอเค เราขยับเราขยับ ไฟแดง โอ้โอ้ ARSEL ไม่ไม่นายทำอะไรนายผลักฉันฉันไม่ได้ทำอะไรเลยฉันไม่ได้ทำอะไรเลยได้โปรดได้โปรดปล่อยฉันไปปล่อยฉันไปได้โปรดได้โปรดเถอะ
ไม่อยากจะเชื่อเลย <gasps>
ไม่นะ โอ้ฉันเกิดใหม่จุดเริ่มต้นทุกคนโอเคดูเหมือนว่าฉันไม่ได้ตายสนิทนะ
อะไรนะ
ARSEL ทำไมนายถึงผลักฉันเนี่ยนายเป็นบ้าอะไรเนี่ย
เอาล่ะทุกคนโพไม่ได้ตายสนิทนั่นสิ่งที่การบอกผมก็เป็นความจริงเอิมเอาละเอิมไฟแดงผมจะขยับไม่ได้เอาไฟเขียวงั้นผมจะกลับไปแล้วโพฉันกำลังกลับไปหานายอย่ากระโดดนะอย่ากระโดดนะเจ้าหัวไข่อย่ากระโดด
อาเซลนายผลักฉันทำไมเนี่ย ไม่ทำไมนายทำฉันขยับอีกแล้วไอ้เจ้าบ้านายทำอะไรของนายเนี่ย
ฉันคิดว่าฉันคิดว่ามันจะไม่เห็นนาย
โอเค ฉันคิดว่าเราไม่ถูกสังเกตฉันคิดว่ามันทันเวลาพอดีใช้ไปเลยไป
เอาละเอาละ ไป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 ไม่ไม่ไม่อย่ากระโดดนะ
โอเค มาเร็วเร็วโอเคไปกันเถอะ
โอเคไหมโพอย่าผลักฉันนะ
ไม่ฉันไม่ได้เหมือนนาย ARSEL ทำไมถึงทำแบบนั้นแบบนั้นนะเราไม่ใช่ทีมกันเลย
อ่าอ่าใช่เราเป็นทีมนายไม่ทำหรอกนายทำไม่ได้ทำไม่ได้แน่ทำไม่ได้หรอกเอ้ยเจ้าโง่เอ้ย
โอ้ยอย่าผลักฉันฉันบอกนายว่าอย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 ่าผลักฉันอาเซล หยุดผลักฉันได้แล้ว
<laughs> ฉันทำได้แต่นายทำไม่ได้หรอก
เฮ้ยไม่น่าเชื่อเลย ARSEL ทั้งหมดนี้ก็เพราะว่านายเริ่มผลักฉันเกิดอะไรกับนายเนี่ยนายทำตัวแปลกๆนะวันนี้
เงียบเงียบเงียบหยุดเลยหยุดหยุดโกโกวากำลังทำตัวแปลกๆเอาละอืมเธอไม่มองหาเราเหรอ
อะไรนะ เธอกำลังมองหาเราอยู่ใช่ไหม
ใช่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 
เกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมเธอถึงไม่อะไรเนี่ย
เธอทำตัวแปลกๆใช่ไหม
ทำไมฮัลโหลเธอไม่สังเกตเหรือว่าเราทำได้เนี่ยเราเราทำได้โอ๊ยทำไมฉันถึงมองไม่เห็นอะไรเลยมันไม่มีทางไม่ไม่ทำไมทำไมเธอถึงไร้ฉันไอ้ไม่
มันกำลังจ้องนาย มันกำลังจ้องนาย นายอยู่ไหนพอล <gasps> เธอฆ่าพอลแล้วตุ๊กตาก็หายไปเอาล่ะทุกคนผมคิดว่าการแกล้งครั้งนี้มันยอดเยี่ยมมากๆเอาล่ะทุกคนนี่มันสมบูรณ์แบบมากเลยเพราะตอนนี้ผมต้องพยายามหากาดหาว่าเขาอยู่ที่ไหนเพื่อจะแกล้งครั้งต่อไปผมแค่ต้องตามเขาไปทั้งตัวกาดแล้วก็ตุ๊กตาโกโกวาก็หายไปแล้วตุ๊กตาโกโกวาทำตัวแปลกๆแต่ผมก็ไม่ได้คิดว่ามันแปลกขนาดนั้นหรอก
ผมเกิดใหม่ที่บ้านเหรอเกิดอะไรขึ้นเนี่ยตุ๊กตากำลังจ้องผมเมื่อกี้เห็นไหมอะเฮ้ยอะไรอะนั่นมันแปลกจริงๆเลยโอ้ดูสิโอ้ทำไมตุ๊กตามันจ้องผมคนเดียวนั่นนั่นไม่สมเหตุสมผลเลยใช่ไหมอะเออมันผมหมายถึงแบบว่าเรากำลังเคลื่อนที่ไปข้างหน้าได้ดีแล้วจู่ๆ ARSEL ก็ผลักผมแล้วเขาก็ผลักผมอีกครั้งอะแล้วตุ๊กตามันก็ไม่เห็นแล้วจู่ๆเธอก็หันมามองแค่ผมแล้วก็ฆ่าผมเธอฆ่าผมเพราะว่าผมขยับก่อนหน้านี้แล้วเธอก็จับผมไม่ได้ตอนนั้นหรือเปล่าอะแล้วแล้วทำไมครั้งที่สองที่ผมปรากฏตัวที่บ้านแต่ครั้งแรกผมอยู่ที่จุดเริ่มต้นของด่านเนี่ยผมไม่รู้เลยทุกคนผมไม่รู้จริงๆอะเนี่ยมันแปลกหมดเลยอะแถมไอ้ตุ๊กตามันแค่ฆ่าผมทำไมไม่ฆ่า ARSEL มันแปลกมากแปลกโคตรๆเลยอะฉันคิดว่าฉันควรจะไปเช็คที่บ้าน ARSEL ดีกว่านะเพราะว่าฉันไม่เชื่อว่าพวกเขาจะยังอยู่ในเกม A E I O U ไอ้มินิเกมมันคงจบไปแล้วเออนะเออเดี๋ยวเราคงไปเช็คบ้านของ ARSEL ก่อนก่อนดีกว่าซึ่งเป็นเหตุผลที่ฉันเกิดใหม่ที่บ้านใช่มันมันคงไม่มีอะไรแปลกๆหรอกนะเออ ARSEL คงไม่ได้คงไม่ได้ทำอะไรแปลกๆที่นั้นหรอกใช่ไหม
กาดไปอยู่ไหนเนี่ยโอ้เขาอยู่บ้านผม กาด กาดมานี่มานี่เอาล่ะทุกคนผมคิดว่าโพลอยู่หน้าบ้านเขาเอาล่ะอย่าให้โพลเห็นคุณนะโอเคมานี่มานี่มานี่เลย คุณไปไหนมาเนี่ยคุณหายไปไหนมา
ว่าไง ARSEL ต้องการอะไร
คุณหายหัวไปไหนมาเนี่ยการดผมเลยจำเป็นต้องเล่นเจ้าเออเออเกม A A E I O U นั่นเพราะคุณไม่อยู่เลยนะ
แต่ทุกอย่างเป็นไปตามที่คุณต้องการ
แต่เกมก็ยังคงส่งผลกระทบต่อผมอยู่ดี
คุณจะไม่ได้รับความเดือดร้อนใดๆทุกอย่างถูกคำนวณเอาไว้หมดแล้ว
เอาละเอ่ออยากเล่นมินิเกมต่อไปไหมผมคิดว่ามันมีความคิดที่ดีมากๆเลยผมอยากให้คุณเอ่อให้โหมดสร้างสรรค์กับผมเพื่อที่ผมจะได้ท้าโพลแล้วอยากให้คุณให้รูปลักษณ์ของตุ๊กตาคุณจะทำได้ไหมครับ
แน่นอน
เอาละมาดูกันผมจะอยู่ตรงนี้เลยแล้วคุณก็ให้รูปลักษณ์ตุ๊กตากับผมมาดูกันผมกำลังมองตัวเองอยู่แล้วเมื่อไหร่คุณจะพร้อมสักทีล่ะเนี่ย
กรุณาหันหลังกลับ
เออเอาละเออผมหันหลังกลับแล้วแต่ผมต้องทำอะไรต่อเนี่ยแต่ผมหันหลังกลับทำไมอ่ะคุณการไม่ใช่ว่าอันนี้ผมจะต้อง เอาละเอาละแล้วตอนนี้คุณให้โหมดสร้างสรรค์กับผมได้หรือยังเนี่ยโอ
ให้สำเร็จ้แล้วครับ
เอาละเอาละตอนนี้ผมอยากให้คุณไปได้แล้วนะเอ่อเพื่อที่โพจะไม่เห็นคุณแถวนี้อีกเฮ้ยนั่นอะไรอ่ะแท่นแท่นที่อยู่ข้างบนนั่นเหรอเอาละผมคิดว่าผมจะใช้พวกมัน
นั้นมันแปลกเพราะ ARSEL ไม่อยู่ไม่อยู่บ้านเขาบางทีเขาอาจจะอยู่บ้านของดาโนเออผมกำลังคิดหาวิธีวิธีที่จะคุณรู้ไหมเออชนะโดยเฉพาะผมคนเดียวนะไอเอาชนะไอตุ๊กตา A I O U หยุดและผมก็ได้ข้อสรุปว่าผมต้องทำลายเธอนะเข้าใจไหม
เอาล่ะทุกคนผมกำลังออกไปในฐานะตุ๊กตาแล้วก็ไปหาโพลซึ่งอยู่บ้านดาโน่เอาล่ะผมกำลังไปที่นั่นแล้วผมจะท้าเขาเล่นเกม
ด้าเพชรแต่ฉันไม่คิดว่ามันน่าจะพอนะฉันไปที่บ้านดาโนไม่ได้เออแค่จะหา ARSEL แต่ยังโอ้นั่นไงตุ๊กตาดูสิ โอ้พระเจ้าโอเคเธอกำลังจ้องผมเธอรู้ไหมว่าผมทำลายเธอโอ้ เออทำไมบ้านดาโนถึงมี ที เอ็น ที แค่แค่หีบนี้แต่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 มันมี ที เอ็น ที โอเคฉันจะหยิบไฟแช็กกับเหล็กมาหน่อยแล้วก็ ที เอ็น ที ฉันคิดว่าฉันสามารถทำลายตุ๊กตาด้วยไอ้สิ่งนี้ได้นี่เป็นความคิดที่ดีมากๆเลยนะทุกคน
เอาล่ะทุกคนผมกำลังไปไปที่บ้านเอ่อดูสิดูสิเขาอยู่ตรงนี้เลยเขาอยู่ตรงนี้ โอ้ นั่นไง
สวัสดี
สวัสดี
มินิเกมต่อไปเกมสะพานกระจก
มินิเกมต่อไปเหรอเอ๊ะแล้ว ARSEL อยู่ไหนอะฉันอยากจะไปบอกเขาโอ้เธอไปแล้วโอเคไม่เป็นไรเออเออลาก่อนเอ้ยเธอ warp ผมมาเลยเธอมีพลัง warp คนจากที่เราอยู่ได้เหรอเนี่ยโอ้ยเอ้ยเออเออเราอยู่สูงมากเลยเออเราอยู่บนบ้านดาโนบ้านมาริโอทะเลสาบโอเคแล้วนี่อะไรอะฮะ
ฮัลโหลผู้เล่นศูนย์เจ็ด ยินดีต้อนรับสู่สะพานกระจก
สวัสดี โอเคสะพานกระจกเลย
ระหว่างวงกลมสีเหลืองของคุณกับวงกลมสีแดงของฉัน มีเพียงไม่กี่บล็อกที่ล่องหนกั้นเราอยู่ คุณต้องค้นหาพวกมันและสร้างสะพานนี้ให้สำเร็จ มิฉะนั้นเพื่อนของคุณ ARSEL จะต้องจบชีวิตลง โชคดีนะ
โอเคทุกคนตอนนี้ฉันยืนยันได้แล้วว่าทันทีที่ฉันมีโอกาสฉันจะระเบิดไอ้ตุ๊กตานั้นด้วย ที เอ็น ที ฉันจะบอกแผนนี้กับ ARSEL แต่มันกำลังควบคุมไม่ได้แล้วหมายความว่ายังไง ARSEL ตายอะ
และตอนนี้บล็อกทุกก้อนก็ถูกตั้งค่าให้เรียกใช้เอฟเฟกต์ที่แตกต่างกันแล้ว ตัวอย่างเช่น เสียง ตาบอด วาเดนจะเกิดอะไรหลายอย่างที่จะทำให้โพประสาทเสีย แล้วก็ล้มเหลวในที่สุด
โอเคฉันเดาว่าตอนนี้ฉันทำได้แค่ทำตามกฎใช่ไหมนะเอามาดูกันตอนนี้มีบล็อกล่องหนอยู่สองอันเราจะเลือกอันขวาก่อนมาเลย นั่นไงโอเคโอ้เสียงอะไรฮะนั่นเสียงอะไรมันฟังดูเหมือนเสียงคำรามที่แปลกจริงๆเลยอะเอ้ยฉันเดาว่ามันมีบล็อกล่องหนอีกข้างหน้าดูสิอันนี้อีกอันกระโดดไปเลย
บล็อกแรกผ่านแล้วดีมากพอล
โอ้ ฝาผ้าโอเคงั้นแต่ละบล็อก
คุณทำได้ดีมากพอล
โอ้โอ้ขอขอบใจนะตุ๊กตาเออนายนายรู้ชื่อฉันได้ยังไงอะเออฉันเดาว่ามันมาจากชุดที่ไหมเออแต่ว่า
เพราะฉันเห็นมันอยู่เหนือศีรษะของของคุณคุณไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่นี่
โอ้จริงด้วยนั่นดูสมเหตุสมผลกว่าโอเคไปกระโดดครั้งต่อไปกันเถอะโอ้เยี่ยมมากฉันทำได้โอ้พระเจ้าตอนนี้โอ้จู่ๆมันก็มืดเลยทำไมสิ่งแปลกๆพวกนี้ถึงเกิดขึ้นได้เนี่ย
ใจเย็นมันก็แค่ชีวิตเพื่อนของคุณกำลังตกอยู่ในอันตราย ฮิ
อ๋อโอเคขอบใจที่เตือนตอนนี้ฉันรู้สึกประหม่าขึ้นนิดหน่อยอะมาดูกันมาเตรียมตัวกันจากขอบหนึ่งไปอีกขอบหนึ่งเราจะกระโดดข้ามไปอีกบล็อกบล็อกต่อไปเออไปกันอุ้ยโอ้พระเจ้าเฉียดฉิวไปนิดเดียวเองโอ้
ฮิ เออ
ไม่นั่นอะไรอะนั่นคือวาเดนเหรอ
เพื่อนตัวน้อยอยู่ข้างหลังคุณ
ใช่ฉันเห็นเขาแล้วขอบใจนะตุ๊กตาไม่มีทางแต่แต่เขาค้ำมันไม่ได้ใช่ไหมเออฉันหมายถึงนี่คือบล็อกลอยอยู่ในที่ที่มองไม่เห็นอะไรเลย Warden กระโดดไม่ได้ใช่ไหมล่ะเออดูเหมือนว่าจะเป็นงั้นเออปัญหาคือฉันมองกระโดดข้ามต่อไปไม่เห็นเอฟเฟกต์มันบังตาฮัลโหล Warden ตุ๊กตา
สวัสดี
นี่เธอโอ้จริงด้วยเธอคือผู้ควบคุมทุกอย่างฉันมองไม่เห็นอะไรเลยเนี่ยฮะ
คุณจะต้องรอแต่จำไว้ว่ามันก็แค่ชีวิตเพื่อนของคุณที่กำลังตกอยู่ในอันตราย
เออขอบใจนะใช้พอแล้วได้โปรดเธอเธอพูดกันไปแล้วไปบล็อกต่อไปกันเถอะเออเรามากระโดดเอ้ย
เอาเลยพอกระโดด
โอ้
ดีมาก
ฉันอยู่นี่แล้วหยุดแกล้งฉันได้แล้วได้โปรดไหมไหมฉันเล่นตอนมีอาการเวียนหัวไม่ได้หยุดแกล้งฉันได้แล้วทำไมถึงหัวร้อนเนี่ยอยากจะทำอะไรกับ ARSEL อะ
ฉันไม่ได้หัวเราะฉันแค่บอกว่าชีวิตของเขากำลังตกอยู่ในอันตราย
ใช่ฉันได้ยินแล้วเอออย่าอย่าพูดอีกนะได้ได้โปรดโอเคไปบล็อกต่อไปกันเถอะเออเตรียมตัวนะโผไปเลยเออไปเลยโผโอ้เยี่ยมมากเลยโอ้
เฮ้ยคุณเก่งจริงๆ
โอ้ยตาบอดอีกแล้ว
ฉันหวังว่าอาเซลจะรู้คุณค่าทักษะการพากัวของคุณเพราะถ้าไม่เขาจะต้องจบชีวิตลง
ฉันฉันคิดว่าเขาเขาจะซาบซึ้งอ่ะไม่มีทางอ่ะทุกอย่างแปลกและแตกต่างมากแต่ตราบใดที่ฉันไม่โดนผลักให้ตกมันก็โอเคแล้วล่ะเออโอเคบล็อกต่อไปอยู่ข้างหน้าดูเหมือนมันจะกระโดดได้ง่ายๆแต่วางใจไม่ได้ไปกันไปกันเลย เยี่ยมมากฉันทำได้
ดีมากเหลืออีกแค่กระโดดเดียว
ขอบใจนะโอเคฉันจะกระโดดครั้งต่อไปเตรียมตัวไปกันไปกันฉันทำได้ yes เจอดีไหมตุ๊กตาบาลักขอบใจ
ดีมากเกมจบแล้ว ขอแสดงความยินดีผู้เล่นศูนย์เจ็ด
ใจมากแล้วจะปล่อย ARSEL แล้วใช่ไหม
ตอนนี้ ทุกอย่างจะกลับสู่ปกติผู้เล่นศูนย์เจ็ด ลาก่อนผู้เล่นศูนย์เจ็ด
โอ้อะไรนะฉันฉันกลับมาที่บ้านแล้ว
เอาล่ะทุกคนโพเชื่อเรื่องตุ๊กตาเป็นถูกเป็นตะเลยงั้นตอนนี้เราจะมอบรางวัลบางอย่างให้กับโพนะครับก็อย่างที่ทุกคนเห็นยินดีด้วยผู้เล่นที่ถูกแกล้งและนี่คือสิ่งที่ผมจะให้เขาในตอนจบนะครับแต่ตอนนี้ผมคิดว่าผมจะบอกให้กาดกลับมาที่บ้านของผมก่อนเพราะผมอยากเล่นเกมน้ำตาลแต่ผมจะแกล้งทำเป็นล้มเหลวและแกล้งตายเพราะโพได้ทำภารกิจจากข้างบนนั้นสำเร็จแล้วนะครับเพื่อพยายามไม่ให้ผมตายงั้นตอนนี้ผมจะพยายามทำให้โพเชื่อว่าผมได้ตายไปแล้วจริงๆยังไงก็ตามมันกำลังชัดเจนขึ้นว่ามิตรภาพของโพนั้นเป็นของจริงเลยนะครับและเห็นได้ชัดว่าเขาไม่ต้องการให้ผมตายและอยากให้ผมมีชีวิตรอดไปนานกว่านี้เอาล่ะตอนนี้ผมต้องกลับไปที่กาดซ่อนอยู่ผมคิดว่ามันจะอยู่ที่บ้านของพีอุกหรือไม่ก็ในหมู่บ้านก็ได้ผมจำไม่ได้เลยเฮ้ยการ์ด เอาล่ะตอนนี้เขาอยู่ตรงนี้ การ์ด หวัดดีตอนบ่ายคุณบอกว่าคุณให้ทุกสิ่งที่ผมต้องการได้ใช่ไหม
ถูกต้อง
ใน Squid Game ซีซั่นใหม่มีตัวละครคล้ายๆตุ๊กตาโกโกวาแต่ว่ามันเป็นตัวละครเด็กผู้ชายอะนะเอาล่ะผมอยากให้ตัวละครนั้นมาโผล่ที่ภูเขาหลังบ้านผมเลยตอนนั้นนายให้น้ำตาลเราสองคนเพื่อที่จะได้เล่น Squid Game และแกะน้ำตาลกันและผมก็อยากจะแกล้งตายซึ่งมันหมายความว่าผมอยากจะให้คุณฆ่าผมเลยนะครับแต่ให้มันเป็นการแกล้งนะผมไม่อยากตายจริงๆ
ได้ครับเดี๋ยวจัดให้ตามคำขอ
คุณทำได้ใช่ไหม เอาละ ผมอยากให้คุณเอ่อรอรอรอก่อนผมอยากให้คุณเอ่ออู้แกล้งทำเป็นว่าคุณชวนผมนะครับแล้วพาเราสองคนไปที่บ้านโพลเพื่อที่เราจะได้เล่นเกมด้วยกันและผมอยากให้คุณทำให้มันดูดราม่าผมอยากให้คุณพูดว่าถ้าเราเล่นเกมแกะน้ำตาลไม่สำเร็จเราจะตายตลอดไปในเดดบานผมอยากให้โพลกลัวจริงๆเลยนะครับ
ได้ครับคุณต้องการให้ผมปล่อยคุณก่อนหรือว่าผู้เล่นศูนย์เจ็ดครับ
ปล่อยผู้เล่นศูนย์เจ็ดก่อนเพื่อที่เขาจะได้เห็นว่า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 คุณกำลังชวนเราทั้งคู่โอเค
ได้ครับ
เอาล่ะผมกำลังกลับบ้านแล้วก็เอ่ออะไรประมาณนั้นแหละแล้วผมอยากให้ตุ๊กตาตัวใหม่ปรากฏขึ้นที่นั่นโอเคแล้วผมอยากให้เขาดูโหดจริงๆเอาล่ะทุกคนก็อย่างที่จัดเตรียมไว้พร้อมแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็แค่ต้องรอให้กาดพาโพมาแล้วก็ไปเล่นเกมน้ำตาลแกล้งทำเป็นเล่นไม่เป็นแล้วก็แกล้งตายอย่างไม่เป็นทางการถาวรเพราะผมจะซ่อนตัวอยู่ที่บ้านเพื่อดูความโกลาหลที่เกิดขึ้นจากตุ๊กตาตัวสุดท้าย
ทำไมฉันถึงเกิดใหม่ที่บ้านอ่ะจริงจังนะมินิเกมมันจบแล้วเหรอเออฉันทำอะไรสำเร็จแล้วอ๋ออ๋อนี่ใช่นี่มันบ้านใช่ไหมเออใช่ใช่แน่นอนไม่ไม่ไม่นี่มันไม่ใช่ความฝันไม่รู้สึกเหมือนความฝันทำไมทำไมการ์ดถึงเข้ามาในใกล้บ้านผมโอ้โอ้ทำไมคุณถึงเปิดประตูโดยที่ไม่ถามคนเคาะประตูก่อนรู้ไหม
ผู้เล่นศูนย์เจ็ดตามผมมายังมินิเกมต่อไป
มินิเกมต่อไปจะอยู่ที่ไหนเลยครับคุณกาจะอยู่บนฟ้าหรืออะไรที่ง่ายกว่านี้เออโอเคผมจะไม่ถามผมรู้ว่าคุณโกรธแล้วผมจะไม่ถามอะไรใช้ใช้ทุกอย่างโอเคกลับมาที่บ้าน ARSEL อีกแล้วทำไมพวกคุณถึงพาผมมาที่บ้านนี้ตลอดเลยอะฮะ
ฮัลโหล
ผู้เล่นหนึ่งศูนย์ตามผมมายังเกมต่อไป
อะ
เฮ้ย ARSEL เรานายยังไม่ตายเลยนายยังไม่ตายนายสบายดีฉันดีใจที่เห็นนายไม่เป็นไร
ไม่ตุ๊กตาบอกให้ฉันอยู่ตรงนี้แล้วก็อย่าขยับไงไม่งั้นมันจะระเบิดบ้านผมทั้งหลังเลยไม่งั้นฉันก็จะบอกว่าก็นะฉันอยู่ตรงนี้แล้วไม่ขยับ
นั่นนั่นเป็นสิ่งที่ฉันควรจะทำเหมือนกันพูดตามตรงนะฉันคิดว่านายบาดเจ็บฉันดีใจที่นายไม่เป็นอะไรเลย
กาดเราต้องทำอะไรบ้างอ่ะอ่าเพลกาดทำตัวแปลกๆไปใช่ไหมเนี่ย
อืมอืมฉันฉันไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงแปลกขนาดเนี้ยบางทีเขาก็พูดเยอะตอนนี้เขาก็ไม่พูดอะไรเลยฉันไม่เข้าใจว่าเขาจะทำอะไรตอนเนี้ย
ใช่ใช่ไม่มีปัญหาโอ้
มินิเกมต่อไป
โหมินิเกมต่อไป
รับนี่ไป
คุมันคือน้ำตาลนะน้ำตาลที่เป็นวงกลมอะ
มันคือน้ำตาลให้โพลของฉันเป็นสามเหลี่ยมแล้วของนายเป็นตัวอะไรอ่ะ
ของฉันเป็นวงกลมเห็นไหมเออโอจริงด้วยของนายเป็นสามเหลี่ยม
นายโชคดีจะจัดเลยโชคดีมากๆเอาล่ะฉันจะเริ่มแล้วนะอ่ารอแป๊บหนึ่งนะคุณกาดจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราทำไม่สำเร็จกันล่ะเนี่ยมันจะเป็นยังไงอ่ะ
คุณจะถูกคัดออก
โอเคฟังดูไม่ดีเลย
คัดออกแค่นั้นเองเหรอพูดว่าถาวรสิเอิมพอเขาทำตัวแปลกๆจริงๆอ่ะ
คัดออกถาวร
คัดออกถาวรไหมนะพระเจ้า
ทุกคนกาดคนนี้มันโง่ชิบปงเลยอืมอ่าอืมฉันกำลังแกะน้ำตาลรูปสามเหลี่ยมเอาละเออเราเริ่มในสาม สอง หนึ่งเอาละฉันจะเริ่มจากด้านบนนะ
โอเคฉันกำลังเริ่มฉันกำลังเริ่มต้นจากด้านซ้ายโอเคไปจากด้านซ้ายอย่างระมัดระวัง
นายทำได้ไหมโพฉันจะไปช้าๆเลย
ใช่ฉันกำลังไปช้ามากๆเลยเหมือนกันแต่เราได้เปรียบนะ ARSEL อย่างน้อยก็เป็นฉันเพราะว่าวงกลมของฉันมันไม่ได้ยากอะไรพอเมื่อมันกลม Minecraft มันเป็นบล็อกมันก็เลยง่ายมากไงเป็นไงบ้างอาเซลสามเหลี่ยมนายเป็นไงบ้างอะ
เอาละฉันทำได้ ฉันทำได้ ใช่ใกล้จะจบแล้วใกล้จะจบแล้วไม่ฉันทำพังแล้ว
ไม่นะไม่ ARSEL เป็นไปไม่ได้อะไม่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 
พอ ไม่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 การหยุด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 ไม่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 
ไม่นะอาเซลไม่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 โอ้พระเจ้าไม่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 อาเซลวิ่งอาเซลวิ่ง
ไม่
ไม่มีทาง ARSEL ตายแล้วถาวรก็ไปแล้วโอ้แล้วกาดล่ะกาดล่ะเขาก็หายไปพร้อม
ผู้เล่นหนึ่งศูนย์ถูกคัดออก
ARSEL ล่ะนี่มันอะไรกันล่ะเนี่ยฮะ
เอาล่ะทุกคนผมอยู่ที่บ้านผมเอาล่ะกาดลืมพูดว่ามันถาวรกาดคนนี้มันโง่จริงๆเลยเอาล่ะพออยู่ที่นั่นใช่ไหมโอ้พระเจ้าโอ้พระเจ้าเขาเศร้าจริงๆเอาล่ะเขาอยู่ตรงนี้ เอาล่ะกาดมาแล้ว กาดกาดคุณอย่างโง่เลยผมต้องกระซิบกับเขาตรงหน้าโพเพื่อให้คุณพูดว่าผมตายแล้วไม่กลับมาอีกเลยไงจริงๆนะอ้ายผมไม่ใจใครไม่ได้เลย
ผมแค่ทำตามคำสั่งของคุณ
แต่คุณต้องพูดว่าผมจะตายถาวรสิไม่ใช่ถูกคัดออกอะ
ผมไม่ได้พูดอย่างนั้น
ผมพูดไปแล้วเอาล่ะตอนนี้ผมอยากให้คุณเปลี่ยนอ่ะเปลี่ยนผมเป็นตุ๊กตาตัวใหม่จาก Squid Game ตัวใหม่ล่าสุดนะที่เป็นเด็กผู้ชาย
ได้เลยครับหันหลังกลับไป
ทำได้ไหม คุณอยากให้ผมหันหลังกลับไปหรือเปล่า เอาล่ะผมจะกด เอฟ ห้า แล้วนะงั้นมาดูกันโอ้ ไม่อยากจะเชื่อเลยเอาล่ะตอนนี้ผมเป็นตุ๊กตาตัวใหม่จาก
คุณต้องการโหมดสร้างสรรค์ไหม
Squid Game แล้วนะครับอ่าผมอยากให้สิ่งนี้กับโพล
ได้ครับเดี๋ยวจัดให้
เอาล่ะทุกคนผมจะปีนขึ้นไปด้านภูเขาข้างหลังนี้เมื่อการ์ดให้รางวัลและรางวัลแก่โพลที่ชนะซึ่งก็คือกล่องชักเกอร์ที่เต็มไปด้วยดินผมจะอยู่ด้านบนนี้แล้วก่อความวุ่นวายและทำลายทุกอย่างเลยนะครับเพื่อให้โพลรู้ว่าเขาไม่สามารถไว้ใจใครได้แล้วคุณไม่ควรที่จะตกลงเล่น Squid Game เพราะนี่คือบทเรียนทางศีลธรรมที่เกี่ยวกับการไม่โลภเรื่องเงิน
ไม่มีทางทุกคนกาดหายไปแบบนั้นได้ยังไงตอนที่ผมเศร้ามากนี่มันไม่ใช่เรื่องจริงและผมรู้สึกผิดมากๆเลยฉันรู้สึกเหมือน ARSEL ตายเพราะฉันเลย
เอาล่ะทุกคนผมต้องใช้เสียงเด็กและรอบต่อไปรอบสุดท้ายคือการเอาชีวิตรอดจากระเบิดไดนาไมต์เลยซึ่งมันบ้ามากๆเลยนะครับมันบ้าจัดๆเลย
ทำไมไปชื่อกาดถึงออกมาตรงนี้เออกาดกำลังทำอะไรอยู่ตรงนั้นอีกแล้วเออถึงเวลาแล้วเหรอเนี่ยฮัลโหลกาดนี่นายต้องการอะไรจากฉันนะเออนายฆ่าเพื่อนฉันไปแล้วฉันไม่เล่นต่อแล้วเกมอะไรแบบเนี้ย
สวัสดีครับผู้เล่นศูนย์เจ็ดขอแสดงความยินดีที่ชนะ Squid Game นี่คือของขวัญของคุณ
อะไรอะแต่รายการนี้มีเงินตั้งเยอะตั้งแยะนายให้ฉันเงินเยอะๆแบบนี้ด้วยเหรอเออมาดูกันฉันจะลองดูโอ้นี่อะไรอะทำไมมันถึงจะไม่ได้ดินเนี่ยแล้วก็หายไปไหนอีกครั้งแล้วเนี่ยไม่มีทางอะฉันเรียนรู้ที่จะไม่หันหลังให้กับไอตัวตลกนั่นแล้วอะแต่โอ้โหทำไมมันถึงมืดลงเนี่ยฮะ
เอาล่ะทุกคนผมต้องเข้าไปโหมดกลางคืนและด้วยแสงตรงนี้โพควรจะเห็นผมได้อย่างชัดเจนแล้ว
<gasps> นั่นใครอะเดี๋ยวก่อนนั่นคือเด็กผู้ชายจากซีซั่นสามของ Squid Game อะใช่ไหมเขากำลังทำอะไรอยู่ด้านบนนั้นอะ
ผู้เล่นศูนย์เจ็ด
ทำอะไรอยู่อะนะ
ผู้เล่นศูนย์เจ็ดผู้เล่นศูนย์เจ็ดคุณถูก
ดูเหมือนเขากำลังเรียกผมอยู่
ทำเครื่องหมายสำหรับรอบสุดท้ายของ Squid Game เอาชีวิตรอดจากความโกลาหล
อะไรกันอะ
ของเดดแบน
เอาชีวิตรอดจากความโกลาหลของเดดแบนเออนี่อะไรอะเขากำลังมาอะไรวะเนี่ยโอ้ไว้นะมันคืออะไรไปวิ่ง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 โบวิ่ง
เอาชีวิตรอดเอาชีวิตรอดจากความโกลาหลของเดดแบน
โอเควิ่ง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 ไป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 
ผู้เล่นศูนย์เจ็ด
วิ่งโบวิ่ง
ผู้เล่นศูนย์เจ็ดเอาชีวิตรอดจากความโกลาหลของเดดแบนฉันกำลังไปหาเธอ
มันหมายความว่ายังไงมันกำลังมาหาผมโอ้เขาหายไปจากนั้นบนแล้วตอนนี้เขาอยู่ไหนอะไม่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 เขาอยู่ข้างล่างเขาระบาดได้ไหมมาตรงนี้เขาอะไรผมวะถ้านายต้องการน้ำตาลผมผมให้น้ำตาลกับนายนะโอ้วิ่งโอ้วิ่ง ทำไมอะทำไมเด็กผู้ชายถึงตามล่าผมด้วยอะผมคิดว่าจะต้องซ่อนตัวในบ้านดาโน่จำได้ว่าเราเจอ
ผู้เล่นศูนย์เจ็ด
ที เอ็น ที ที่นั่นนี่นะตอนนี้ถึงเวลาที่ระเบิดไอ้ตุ๊กตาโง่ๆนี้แล้วโอเคฉันกำลังเข้าไปด้านในฉันกำลังจะเริ่มเติม
ผู้เล่นศูนย์เจ็ด
ที เอ็น ที ให้บ้านเต็มไปหมดเลยเพื่อให้ตุ๊กตานั้นตายไปพร้อมกับฉันโอเคมาเติม ที เอ็น ทีที่นี้กันนะแล้วหวัง
ผู้เล่นศูนย์เจ็ดออกมาข้างนอกสักครู่
ไม่ฉันไม่อยากออกไปจากที่นี่ฉันยังไม่พร้อมฉันยัง
ผู้เล่นศูนย์เจ็ดออกมาข้างนอกสักครู่
โอเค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 ฉันได้ยินแล้วฉันได้ยินแล้วฉันกำลังมานี่อะไรไม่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 ไอ้เจ้าโง่เอ้ย
ผู้เล่นศูนย์เจ็ดฉันมีบางอย่างจะให้คุณ
แกมีอะไรแกทำลายบ้านฉันไปแล้วบ้านบ้านดาโนบ้านเพื่อนของฉันนะทำไมแกถึงแกทำแบบนี้ไม่ทำไม
ผู้เล่นศูนย์เจ็ดฉันมีบางอย่างจะให้นายฮัลโหลนี่คือการแกล้ง <laughs> เจ้าโง่เอ้ยยินดีต้อนรับเข้าสู่ Squid Game นะฮู้ฮู้ ทำลายล้าง
อย่ามาพูดกับฉันนะ ARSEL อย่าพูดกับฉันอย่าพูดกับฉัน
ก็นะเพลฉันหวังว่านายจะสนุกกับ Squid Game ใหม่จริงๆ
ฉันไม่สนุก
และซีซั่นใหม่ดังนั้นถ้านายชอบ ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยก็แล้วกันนะ
ARSEL นายได้เห็นดีกันฉันจะแก้แค้นนายจริงๆนะฉันจะแก้แค้นนาย